ดีทั้งหลายนั้น ตั้งต้น <coughs> ตั้งแต่รู้จักทำบุญไหว้พระช่วยเหลือผู้อื่นในยามทุกข์ร้อน รู้จักคบเพื่อนที่ดีมีความขยัน เอาใจใส่ดูแลพ่อแม่ผู้มีพระคุณ ความดีเหล่านี้จะเป็นเกราะป้องกันภัยให้ลูกๆในอนาคตได้ เพราะกลิ่นไอของความดีนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่า กลิ่นหอมที่หอมฟุ้งไปทวนลมได้ แตกต่างจากของหอมอื่นๆที่ส่งกลิ่นหอมไปได้เฉพาะตามลมเท่านั้น เมื่อมีกลิ่นหอมของความดี ย่อมจะได้รับ ลูกๆก็จะถามพ่อแม่อยู่ตลอดเวลาที่เห็นของแปลกๆใหม่ๆ ว่าแม่นั่นอะไร พ่อนั่นอะไร แม่นี่เรียกอะไร พ่อนั่นใคร แม่นี่ใคร อะไร ทำนองนี้อยู่ตลอดเวลา และพ่อแม่ก็ยินดีตอบทุกคำ ไม่เคยดุลูกเลย <coughs> แม้ลูกๆเติบโตแล้วถึงเวลาที่จะเรียนรู้อะไรที่เกินเลยที่พ่อแม่จะสั่งสอนได้แล้ว ท่านก็ช่วยกันส่งเสียเงินทองที่มีอยู่ เพื่อให้ลูกๆได้รับการศึกษา ที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆจนจบปริญญา ซึ่งการศึกษาเหล่านี้ชื่อว่า พ่อแม่ได้รับมอบทรัพย์สมบัติที่มีค่าอีกอย่างหนึ่งให้ลูกนั่นคือ ทรัพย์สินทางปัญญา ซึ่งปัญญาพวกนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าอริยทรัพย์ แปลว่าทรัพย์อันประเสริฐ มีหรือเกิดอยู่ในผู้ใดก็จะเป็นทรัพย์ของผู้นั้นตายไปพร้อมกับผู้นั้น ไม่มีใครลักขโมยทรัพย์สินทางปัญญาเหล่านี้ไปได้ ทรัพย์สินทางปัญญาพวกนี้เอง ที่สามารถนำไปแปลงเป็นสินทรัพย์อย่างอื่นๆได้มากมาย เช่น เรียนจบแพทย์มาได้ทำงานเป็นหมอ ก็จะได้เงินเดือนจากการทำงานหรือได้ค่ารักษาพยาบาลมาจากความรู้นี้เอง หรือเรียนจบอย่างอื่นมาก็นำความรู้นั้นมาทำงานและก็สามารถได้เงินทองและทรัพย์สินอื่นๆ เพิ่มมากขึ้นเพราะการศึกษาที่พ่อแม่ส่งให้เล่าเรียนนั้นเป็นปัจจัยสำคัญ ถ้าท่านไม่ส่งเสียเล่าเรียน เราก็ไม่มีความรู้ เมื่อไม่มีความรู้อริยทรัพย์ที่จะนำมาแลกทรัพย์ภายนอกนั้นก็ไม่มี เมื่อเป็นเช่นนั้นทรัพย์อื่นๆ จึงมีเพิ่มขึ้นไม่ได้ ดังนั้นการที่พ่อแม่ได้ส่งเสียเล่าเรียนให้ได้รับการศึกษานั้น แสดงว่าท่านทั้งสองได้มอบอริยทรัพย์ให้แก่ลูกๆแล้ว ขึ้นอยู่กับว่า ลูกๆคนนั้นจะรับมอบอริยทรัพย์ได้มากน้อยแค่ไหน 4. นอกจากนี้ท่านยังได้เสาะแสวงหาคู่ชีวิตที่ดีให้แก่ลูกๆของท่านเอง ถ้าเห็นว่าใครเป็นคนดีพอที่จะเป็นเพื่อนชีวิตของลูกตนเองได้ ท่านทั้งสองก็ไม่นิ่งดูดายพยายามติดต่อทาบทามเพื่อให้เป็นสามีภรรยาแก่บุตรของตนด้วย 5. สุดท้าย เมื่อเห็นว่าเป็นเวลาที่สมควรแล้ว ท่านยังได้มอบมรดกที่ท่านสั่งสมไว้เป็นน้ำพักน้ำแรงของทั้งสองคน พ่อแม่ให้แก่ลูกๆได้ดูแลใช้สอยต่อไป ไม่มีพ่อแม่คนใดที่จะหวงแหนทรัพย์สมบัติของตนไว้ เพื่อนำไปใช้จ่ายในโลกหน้า ท่านก็ทิ้งไว้ให้ลูกๆได้ใช้สอยในโลกนี้ ทั้งหมดนี้คือความดีที่พ่อและแม่ได้สร้างไว้ให้แก่ลูกๆทุกคน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เมื่อความดีของผู้เป็นพ่อแม่มีมากมายเช่นนี้ ถ้าลูกคนใดทำให้พ่อแม่เสียใจหนึ่งครั้ง เขาก็จะถูกลูกๆของเขาทำให้เสียใจ10 ครั้ง ถ้าเขาทำให้พ่อแม่เสียใจ10 ครั้ง เขาจะถูกลูกๆของเขาทำให้เขาเสียใจ100 ครั้ง เช่นนี้เพิ่มขึ้นเป็น10 เท่าทวีคูณเรื่อยๆไป นอกจากนี้ถ้าลูกคนใดทำร้ายพ่อหรือแม่ให้ถึงแก่กรรม <coughs> เขาได้ชื่อว่าทำปิตุฆาต คือฆ่าพ่อหรือมาตุฆาต คือฆ่าแม่ของตนเอง ได้ชื่อว่าทำอนันตริยกรรม คือกรรมหนักที่จะต้องรับผลกรรมทันทีทันใด หลังจากจบชีวิตลง <coughs> หลังจากที่ฆ่าพ่อหรือฆ่าแม่แล้ว แม้ว่าจะสำนึกได้ทำบุญกุศลเป็นการใหญ่เพื่อลบล้างผลกรรมนั้นก็ตาม แต่บุญที่ทำนั้นจะให้ผลภายหลัง ส่วนกรรมที่จะให้ผลทันทีนั้นก็คือ การฆ่าบุพการีของตน ถ้าแม้ยังมีชีวิตอยู่ ต่อให้ได้ฟังธรรมต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า ก็ไม่อาจบรรลุธรรมมรรคผลได้ เพราะกรรมคือการฆ่าพ่อฆ่าแม่นั้นมีผลรุนแรง ห้ามมรรค ห้ามผล ห้ามสวรรค์ ห้ามนิพพาน นี่คือโทษร้ายแรงของการกระทำต่อบุพการี ผู้ให้ชีวิตตนเอง คือผู้ให้สิ่งที่ประเสริฐกว่าทรัพย์ทั้งปวง เมื่อท่านทั้งหลายได้ฟังเรื่องราวของความดีที่บิดามารดาเคยได้ให้ท้องแก่พวกเราเป็นที่เกิดแล้ว ยังได้ส่งเสียให้พวกเราได้อริยทรัพย์อันประเสริฐ คือได้เรียนหนังสือแล้ว พวกเราจะทำอย่างไรจึงจะตอบแทนบุญคุณของท่านทั้งสอง ให้สมกับที่ท่านได้สร้างความดีกับพวกเราเอาไว้ การสร้างความดีตอบแทนบิดามารดานั้น พวกเราเรียกว่าการตอบแทนพระคุณพ่อแม่ เพราะอาหารที่หล่อเลี้ยงพวกเรามาจากพ่อแม่นั้น คือน้ำนม หรือพูดให้ชัดลงไปก็คือ เนื้อและเลือดของพ่อแม่นั่นเอง จากความดีที่พ่อและแม่ได้หล่อเลี้ยงลูกๆมานั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ถ้าลูกคนใดต้องการที่จะตอบแทนพระคุณของท่านทั้งสองให้หมดในชาตินี้ ต่อให้ผู้นั้นมีชีวิตอยู่ได้ 100 ปี และบำรุงเลี้ยงดูพ่อและแม่อย่างดีตลอดเวลา 100 ปี จนกระทั่งว่าจะแบกพ่อแม่ไว้บนบ่าข้างขวา แบกแม่ไว้บนบ่าข้างซ้าย และให้ท่านทั้งสองนั้นถ่ายอุจจาระและปัสสาวะรดบ่าตัวเองอยู่ เช่นนั้นเป็นเวลา 100 ปี <coughs> นอกจากนั้นยังเฝ้าทะนุถนอมเลี้ยงดูท่านทั้งสองด้วยการนวดเท้านวดตัว และบำรุงอย่างดีที่สุดจนตลอดเวลา 100 ปี ก็ไม่อาจตอบแทนพระคุณที่ท่านทั้งสองผู้ให้ภพเป็นที่เกิด และเป็นผู้ที่ให้ชีวิตแก่เราได้ อย่างไรก็ตาม แม้จะไม่มีการตอบแทนใดที่จะตอบแทนพระคุณของบิดามารดาได้ แต่พระพุทธองค์ก็ยังได้ทรงแสดงหลักธรรมไว้ ที่พอจะเป็นแนวทางที่จะให้บุตรธิดาพึงกระทำการตอบแทนพ่อแม่ไว้ห้าประการดังนี้คือ 1. ให้การเลี้ยงดูท่านตอบแทนท่านอย่างดีที่สุดเต็มความสามารถที่เราพึงจะกระทำได้ 2. ช่วยทำธุระการงานแทนท่านหรือช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของท่าน 3. รักษาวงศ์ตระกูลของท่านไว้ให้ยืดยาวต่อไป 4. ประพฤติตัวให้เหมาะสมกับการเป็นผู้รับทรัพย์มรดกของท่าน 5. เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศไปให้ท่านด้วย ทั้ง 5 ประการนี้คือหลักการตอบแทนพระคุณพ่อแม่ที่ลูกๆทุกคนพึงถือปฏิบัติ เพื่อใช้หนี้บุญคุณคืนท่าน เพื่อความเจริญแก่ตนเองต่อไป ในการแสดงเทศนาในวันนี้ ที่เกี่ยวกับหลักธรรมการตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ไว้ครบสมบูรณ์แล้ว จึงขอหยุดเทศนาเพียงแค่นี้ ในท้ายสุดแห่งเทศนานี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พร้อมด้วยอำนาจบุญกุศลทั้งหลาย ที่พวกท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะ เป็นเดช เป็นพลวปัจจัย ดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย จงพบแต่ความสุขความเจริญ มั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติมากมาย เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ มีอายุยืนนาน มีผิวพรรณผ่องใส มีจิตใจเป็นสุข และมีพละกำลังที่แข็งแรงสมบูรณ์ด้วยลาภ ยศ สรรเสริญ สุขตลอดไป และเหนือสิ่งอื่นใด ขอให้ได้พบกับบรมสุข กับทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ อ้าว ลงไป ลง ลง
ลงไม่ได้ครับ ตะคริว
ตะคริวกิน ตะคริวกิน ค่อยๆเหยียดขา พลิกให้มันดีๆ เหยียบขา ขาพลิกนะ เหยียบพื้นน่ะ ก็จบลงไปแล้วคือพระใหม่ นี่คือการซ้อมนะโยม ซ้อม ซ้อมที่จะออกไปข้างนอก ในวัดคือแบบพูดให้เขาฟัง แต่ออกนอกวัดปั๊บนี่จะมีคนฟังอยู่ อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 20 30 40 50 60 บางที่เป็นร้อย ก็จะมีการเทศน์อยู่เด้ เพราะนั้นคือการไม่หวัง แต่คืออ่านหนังสือ การอ่านหนังสือ อ่านหนังสือเทศน์น่ะ อ่านหนังสือเทศน์ สมัยก่อนนี่ฟังจำไว้พระใหม่ การบรรลุธรรมอยู่ สมัยก่อนการบรรลุธรรมนี่ ฟังต่อหน้าแล้วบรรลุเลย บรรลุเลย ต่อพระเจ้าเทศน์ปั๊บบรรลุเลย ดวงตาเห็นธรรมบรรลุเลย เป็นพระอรหันต์เลย บวชต่อหน้าแล้วก็เทศน์แล้วก็บรรลุเลย สอง ฟังแล้วยังไม่บรรลุ อย่างพระโมคคัลลาสารีบุตรเนี่ย ไม่บรรลุต่อหน้านะครับ ยังง่วง งึบงับ งึบงับเนี่ย แก้ความง่วงให้กับ เสร็จแล้วก็ พระเจ้ากำลังแสดงธรรมก็อีกท่านหนึ่ง แต่นี้กำลังถวายพัดเนี่ยปึ๊บพับปึ๊บพับพระเจ้าก็เทศไป แต่องค์ที่ถวายพัดนั่งคิดตาม เขาเรียกว่าคอยตามคิดตาม คอยตามคิดตามแล้วก็เกิด สภาวะธรรมบรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ เพราะนั้นคือทุกวันนี้ก็ได้มีอยู่ประมาณ สมัยก่อนสองอย่างชัดเจนสมัยนี้มีอยู่ อันที่สามพอได้ 3 4 1การสาธยายมนต์อย่างสวดมนต์ตอนเช้าๆเนี่ย สวดอภิธรรม รูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโท สวดไปเกี่ยวกับ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พิจารณาไปก็บรรลุธรรมได้ ค้างคาว500ตัวไปฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรมก็ยังตกลงมาตายแล้วเกิดเป็นเทพบุตร นั่นคือแล้วก็การแสดงธรรมเนี่ยแสดงธรรมการเทศ ครูบาอาจารย์เนี่ยให้ผูกไปเทศให้ผูกใบลานไปเทศ เราก็อ่านไปอ่านไปมันต้องเข้าตา เข้าตาแล้วเข้าใจเข้าปากจังหวะจะโคนอะไรต่างมันได้ แล้วฟังด้วยอ่านด้วยฟังไปด้วยมันก็ซาบซึ้งไปเอง ในขณะบรรยายธรรมบรรลุอรหันต์ ในสมัยพุทธกาลมี เพราะว่าปฏิบัติแล้วอะไรแล้วก็คือบรรยายคนไอ้คนฟังอาจจะงั่งหลับงึบงับงึบงับแต่คนบรรยายเนี่ยบรรลุ มรรคผลนิพพาน เพราะ ตั้งใจ แล้วก็ถ่ายทอดด้วยอารมณ์ เขาเรียกว่าสภาวะธรรม พระที่บวชเก่านะ แต่บวชใหม่ก็ต้องอาศัยคัมภีร์ไปก่อนเขามีคัมภีร์ไบเบิล คัมภีร์คำอ่าน ของเรากับคัมภีร์พระไตรปิฎก เห็นไหมพ่อพราหมณ์ที่ทำในที่ ทำพิธีราชทำพิธี ราชาภิเษกใช่ไหมมีบทบาทหลายเนี่ย พราหมณ์ เฉพาะเมืองไทยนะ แต่พราหมณ์อินเดียก็สำนั้นเนี่ย สู้พระไทยไม่ได้หรอก แต่แม้แต่ฮินดู ที่ว่า คนนับถือเป็นพันพันล้าน แต่ก็ยังสู้พระสงฆ์หรือว่าสู้พระพุทธเจ้าที่ ไปที่พุทธคยาไม่ได้ ใครก็ไปกราบพระพุทธเจ้าเบิด แม้แต่อิสลามอยู่ตรงนั้นน่ะใกล้ๆกันน่ะ กำแพงพุทธคยากับกำแพงสุเหร่าเนี่ยห่างกันแค่ประมาณ ไม่ถึง100 เมตรอ่ะ70 เมตร เวลาเขาเปิดละหมาด5 รอบไอเรากำลังนั่งสมาธิที่พุทธคยา มันก็ดังท่วมมาละเสียงลำโพง8 ดอก ก็คือต่างคนต่างอยู่น่ะคือรูปเวทนาสัญญาสัญญาสัญญา ไม่สนใจนะ ของเราก็เปิดเหมือนกันเปิดครั้งเดียว บุตดัง4 โมงเย็นบุตดังสนังชา มิ ธัมมังสนังชามิ แล้วก็สวดมนต์วัดออกอีกวัดหนึ่ง แล้วก็พักหนึ่งก็เปิดศาสนาฮินดู ฮินดูจะมีดนตรีด้วยเอลองกองแกงเอลองกองแกงนี่แหละ ฮินดู แต่เราจะอยู่ตรงนั้นต้องจำใจให้ได้ มีหลากหลายมากวัฒนธรรม หลายศาสนา อยู่อ้อมแอมกัน แต่อยู่ด้วยกันได้ไม่ทะเลาะกันเด้ ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำ ไม่มีขัดแย้งกันไม่มีลากปืนมาใส่กันละ อินเดีย ถ้าเป็นประเทศไทยแล้วโอ้ย สงสัยจะ ยกพวกใส่กันเนี่ย เพราะนั้นคือการบรรยายการเทศการอะไรต่างก็พยายามปรับ ท่องอ่าน เหนืออื่นใดคือถูดองดองทองดูดู ให้มันเข้าตา เข้าตาเสร็จแล้วเข้าใจ แล้วก็เปล่งเสียงออกมาให้มันเต็ม เสียงของเรา เวลาเทศอะไรต่างๆก็ปรับเอาเทศนะโมก็ปรับ ถ้าเราไม่ได้นะโมอะไรก็ได้นะโมธรรมดานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อันนี้คือธรรมดา นะโมเทศมันก็ต้องมี ขึ้นนะโมนะโม5 ชั้น นะโมจับเวลาปั๊บกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุดท้ายนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ขันติตโปติติขังติณบัดนี้ถ้าพูดตามเนื้อเลยนะไม่ต้องทักใคร ถ้าทักใครก็ <coughs> ขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้เสด็จการปรินิพพานแล้วพระองค์นั้นในเส้นเก้า ขอนอบน้อมต่อพระรัตนตรัยกันแหละ กราบขอโอกาสแต่พระเถรานุเถระ พระนาวกะทั้งพวกเราทักพระนาวกะ ขอเจริญสุขเจริญธรรมไม่ได้มีคนเดียว เห็นไหมเวลาเราเข้าที่ประชุมโยมตำรวจโยมใครก็ตาม พระนั่งองค์เดียวแม้แต่นายอำเภอพูดผู้ว่าพูดก็ต้องกราบนมัสการพระคุณเจ้า สวัสดี ข้าราชการหัวหน้าส่วนราชการที่มาประชุมด้วยกันครั้งนี้ เขาทักแค่นั้นแหละ อย่างนั้นก็ต้องพูดคุณเจ้าก่อน ไม่มีแบบไม่พูดถึงหรอก แม้นั่นคือเรา แม้แต่มีโยมคนเดียวก็เจริญสุขเจริญธรรมญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายด้วยกันทุกท่านทุกคนโอกาสนี้วางมือลงณบัดนี้อาตมาภาพจะได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาก็ว่าไปธรรมวัตรเทศธรรมวัตรธรรมวัตร คือเทศแบบไม่ใช่ว่าเทศพูดแบบเปื่อยๆไปธรรมดา ตั้งใจหน่อย ตั้งใจถ้าใครฟังหลวงพ่อเลยหลงอ่ะ อย่างก็เรียกธรรมวัตรเนี่ย วันนี้พวกเราก็มาบวชเฉลิมฉลอง ในหลวงของราชรัชกาลที่10ถือว่าเป็นการดีหลวงพ่อ เลยหลงเทศอย่างเงี้ยเขาเรียกธรรมวัตร เหมือนกับเมื่อวานน่ะในไอ้สมเด็จพระสังฆราชเทศ ก็คือเทศธรรมวัตร ไม่ใช่ธรรมมาวัตรนะ เทศไม่ใช่พูดธรรมดา ไม่ใช่พูดธรรมดาแบบธรรมดาเหมือนอย่างอาจารย์พูดณบัดนี้อาตมาภาพ จะได้ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาเรื่อง ความกตัญญูกตเวทิตาอันนี้มันธรรมดาธรรมดาเกินไปนะเว้ย ธรรมดาจะไม่ อยากไม่น่าฟัง ถ้าเทศจับไปลางก็ต้องเทศทำนองนี้เลยธรรมวัตร หลวงพ่อหลวงตาจำไว้เด้อ ถ้าเป็นอีสานมาอาตีตังกาเลอดีตกาลที่ผ่านมาได้ชะนี้ หลับตาเทศ พอลืมตามาเห็นแต่เสาศาลาคนไปไหนหมดอ่ะ หนีหมด เหลืออยู่คนหนึ่งไปไม่ได้ เอาตา เขาไปไหนกันหมดล่ะตาทำไมไม่ไปผมไปไม่ได้ครับตะคริวกินขา <laughs> โว้ยแต่เกิดตะคริวไม่กินกันไปแล้วแหละ <laughs> เพราะฉะนั้นคือ ธรรมวัตร ก็ต้อง ปรับเสียงหน่อย หลวงพี่เมื่อวานเทศหลวงพี่ครูอ่ะ อันนั้นหยุดห่างคนฟังก็จะเซ็ง พยายามปรับให้มัน ปรับเข้ามา อ่านให้มันกระชับเข้ามา ให้คำพูดต่อเนื่องกัน อย่าหยุดหยุดแม้แต่หายใจพอละ แต่อย่าไวเกินไป ไวแล้วคนฟังก็ ให้มันพูดอะไรรำคาญ ต้อง เน้น ต้องเน้นนิดนึง หลวงพี่ใครยังไม่เทศก็ เวลาก็พยายามอ่านถูดองดองทองดูดูถูอันไหนสงสัย เอานี้ ติ๊กไว้อันนี้โป้มาถามอันนี้อ่านยังไงครับ จะเป็นบาลีบ้าง ต้องนั่นเพราะนั้นคือการ ตอนนี้อยู่ในกระบวนการฟิตซ้อม หลายเรื่องแล้วทำความเข้าใจ วินัย เข้าใจนะวินัยนะ227เนี่ยเข้าใจละ ทั้งอ่านในห้องทั้งมาเปิดให้ฟัง เดินจงกรมนั่งสมาธิก็เปิดฟังไปด้วยสรุป เขาก็สรุปเมื่อวานเห็นไหม ใครผิดพลาดลงไปเนี่ยติดคุกไม่ใช่ติดคุกตกนรกเท่าไหร่เท่าไหร่เขาบอกว่าเห็นไหม มันเป็นตาย่านนะโอ้มันอย่าไปย่านนะ ศีล207เนี่ยรักษายากยากโอ้ยรักษา ถ้ารักษายากแต่รักษาไหนไม่ยากคือรักษาใจเจ้าของ 84,000 พระธรรมขันธ์เนี่ยรวมสรุปให้เหลือศีลสมาธิปัญญา ลงมาเหลือ3ข้อ แล้วก็รักษาใจเจ้าของ อย่าเผลอสติอย่าขาดสติ เรื่องจีวรเรื่องอะไรต่างๆผ้าสบงผ้าอาศัย อะไรต่าง บาดเบือต่างๆก็พยายามรักษาไว้ระยะเวลามันสั้นถ้าเราผิดพลาดมาเนี่ยโอกาสแก้มือแก้ตัวนี่น้อย แล้วจะติดตัวเราไปยามถึงวันตาย ถึงวันตายนะ เพราะนั้นคือ ต้องคิดว่ายิ่งบวชยิ่งได้บุญได้บุญได้กุศล อย่าไป กังวลใจโอ้ศีลหลายจะเป็นตาอยู่ได้บ่น้อยอันนี้กับบาปอันนี้กับบาป ขึ้นอยู่กับเจตนาเราด้วยว่าเจตนาอะไร ภิกษุไข้ภิกษุป่วยก็มีเด้ โอ้ต่อไปห้องน้ำไม่ทันเบาหวานสายยุ่มรั่วกลางคืนโอ้ไปถึงกลางทางไปเยี่ยว กลางเดินวัดเนี่ยผมจะเป็นอาบัติไหมครับ เยี่ยวใส่หินแห่เนี่ย มันก็ไม่เป็นหรอกหลวงพ่อเพราะไปไม่รอดเพราะว่า ไปไม่ถึง ถ้าไปถึงก็ถึงไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย แล้วก็ที่หลับที่นอนที่นั่งอะไรต่างๆเอามาแล้ว เก้าอี้ยังอาบัติแล้วอาสนะจะเหลืออะไร พอ เก้าอี้เมื่ออยู่เงี้ยไปตั้งกลางเดินกลางแจ้งแล้ว เดินจากไปไม่เอากลับมาที่ ก็ยังอาบัติแล้วอ่ะ แล้วเราอาสนะจะเหลืออะไรอาสนะเราก็ต้องเสร็จจากฉันข้าวแล้วเนี่ย เราก็เอาอาสนะไปวางเขาว่าตรงไหนที่เขาวางอาสนะ ก็ดูอ๋อหยิบไป ของใครของท่านขวดนมขวดน้ำต่างๆเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อย อย่าให้มันเหลืออะไร ล้างบาตรเช็ดบาตรล้างที่นั่นอย่าไปล้างแล้วมาเช็ดที่บนสูงศาลา เพราะเราอยู่ร่วมกันน่ะสังคมทำเหมือนกันอยู่ร่วมกัน อยู่ในสายตาครูบาอาจารย์ อย่าไป อวดเก่ง อวดรู้ เรียกว่าอุตริ ไม่ใช่รู้ธรรมหรอกอุตริในเรื่องของการกระทำ มันไม่ใช่ เพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม ให้มันแบบ สะอาดสว่างสงบ เราจะได้บุญในกุศลมากมายมหาศาล อย่าลืมนะเราบวชในโครงการ ในหลวงรัชกาลที่10ไปไหนยังภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจเจ้าของเอารับพร เด้อโยมเด้อรับพรจะค่อยไปตักอาหารทีเดียวแล้วมาฉัน <coughs> ญาติโยมรับพรตรวจหนังสือไปหน้าใครได้แล้วก็ได้แล้วใครยังไม่ได้ก็เปิดอ่านดังๆหน้าเท่าไรอ่านจำไว้แล้วก็เปิดไป ยะถาวาริวหาบุราปริปุเรนติสากลัง ว่างน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครในบริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ เงียบเก็บ หนังสือไม่เปิด
ได้ฉันนั้น
อิชิตังปฏิตังตุมหัง
อิทิตังปจิตัง ขออิทผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว
ขออิตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว
ทิป
เคปะเมวะสเมจโต จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปา
ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่
ไม่อะไม่
จันโทปนารโสยถา
เอาส่งไปให้กลุ่มนั่นแหละกลุ่มนั่นน่ะ
เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญม
มานิโช
ณิโชติระโสยถา
กรุณากลุ่มกรุณาส่งไม้ไป
เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควร
ควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันโต ความจันไรทั้งปวงจงดำราดไป
ความ จง สัพพะโลโกวินัสตุ
สัพพโลโกวินัสสตุ
โลกทั้งปวงของท่านจงหา
โลกทั้งปวงของท่านจงหาย
มาเตภววันตรายโย
ตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน
สุขีติกายุโกภวะ
สุขีติกายุโกภวา
ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน
เป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน
อภิวาทนาสีลิสนิ
อภิวาทนาสีลิสนิจัง
พุทธปัจจายโนจัตตารโอธรรม
ปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอา
วัฏันติอายุวันโนสุขัง
โนสุขังพลังธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ
วันนะสุขะ ย่อมเจริญ
แก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสาปมังคะรัง
ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่าน ลาคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวง
จงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธรรมา
นุภาเวนะ
ด้วยอานุภาพแห่งพระ
ธรรมทั้งปวง
สัพพสังฆานุภาเวนะ
ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง
สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ อันนี้มนต์ ตักอาหาร ญาติโยมก็ไปรอนะ